สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับช่องมนชัย Channel วันนี้พาน้องมนมาดูต้นไม้ อ่ะเดินตรงไปนู่น นะครับ
พูดพูดปั๊บทำปั๊บเลย
เอาพูดปั๊บทำปั๊บ มะม่วงพันธุ์อย่างแน่นอนนี่ขึ้นหลายแท้
อะไร อันนี้น้ำน้ำดอกไม้สีทองค่ะ
มะม่วง
แก้วบ้านเสียบยอดจ้ะ
ตอนเบิดบ่จ้ะ
อ๋อ อันนี้เขียวเสวย
เสียบยอดนี่คือได้กินผลไว้
ใช่ค่ะ
อ๋อเสียบยอดได้กินไว้
ต้นเตี้ยๆนี่นั่นด้วยนะ
เออต้นเตี้ยๆมีมีผลนะนะ
บาท อืม
อืมอืม อืม ทำไม
อันนี้ลิ้นจี่ยักษ์
โอ้อยากได้เด้บ้านนี่
ลิ้นจี่นอพอสามร้อยห้าสิบบาท
มีลูกไปนี่
มีแล้วค่ะ แต่ว่ามันเก็บกินหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่
<laughs>
เจ้าก็บ่จงไว้ค่อยซิมแน่นอน
โอ้ยเนาะ
ต้องปีหน้าปีหน้า
โอ้ปีหน้านะครับ ลิ้นจี่พันยักษ์นะครับวันนี้พามาบุกสวน นะครับว่าพอดีช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยน่าจะปลูกอะไรที่มันขึ้นง่ายๆติดได้ไว
โอ้ยแต่น่าอยากได้บ้านนี่
นะ วาย
มา มา
อันนี้เรามาดูสวนที่ สวนที่ตรงนี้พี่เขาเคยไปไปเอ่อประดับต้นโมกให้กับวังปู่ก็คือที่นี่นะครับนะ
แอดชัยพามาผิดที่แล้วมาแล้วมีแต่แนวอยากได้
ใช่ค่ะนี่
อืม
อันนี้ร้อยหนึ่ง
นี่ นะครับต้นโมกนะครับนี่ ต้นโมกกำลังโตเลย นะครับ
มีราคาเล็กกว่านี้ไหม
นะก็พามาดูบรรยากาศต้นโมก คือต้นโมกจะเอาไปปลูกเป็นเอ่อขอบรั้ว นะครับ
ยาวเป็นกิโลมั้งเนาะ ยาวเป็นกิโลไหม
ไม่ถึง ไม่ถึงกิโลประมาณประมาณสองร้อยเมตร
ฮะ
สองร้อย
สองร้อยเมตรก็ไม่ถึง
ประมาณร้อยห้าสิบเมตรประมาณเนี้ย ถ้าจาก ไม่ได้ให้ตลอดแนวแต่แค่แค่จากคลองไส้ไก่ไปถึงไอ้ด้านหลังอะนะที่ขุดคลองไส้ไก่อะ ประมาณร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าสิบเมตรอะเห็นเขาวัดอยู่วันนั้น
อันนี้แหละที่ เขาคิดร้อยหนึ่งนะอันนี้เนี่ย
ประมาณร้อยห้าสิบเมตร
เดี๋ยวให้ค่าปลูกเห็นค่าต้นไม้
น้องมนต์มาดูต้นไม้นะครับนะต้นโมกที่เอาจะเอาไปปลูกริมรั้วนะครับนะช่วงนี้หน้าฝนปลูกน่าจะดี นะครับ ต้นมะม่วงมีหมดเลยนะ นะมหาชนกก็มี นะโอ้ยมีหลายพัน นี่ครับ นะอันนี้ก็เป็น โชคอ้วน สามฤดู อันนี้พันธุ์นี้สามฤดูนะครับนี่มีสามฤดูเลย นะ แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยนะ อันนี้น้ำดอกไม้ นะน้ำดอกไม้อันนี้คือปลูกได้กินไวนะครับเป็นเป็นเสียบกิ่งนะครับปลูกแล้วได้กินไวต้นเตี้ยๆแต่ได้กินผลเร็ว นะครับเสียบกิ่งนี่น่าจะเอาไปปลูกอันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ลิ้นจี่พันยักษ์อ่ะ นะลิ้นจี่ยักษ์ นะ น่าจะเอาไปปลูกมากเลยผลไม้ นะครับที่นี่เยอะโอ้ยและและราคาไม่แพง นะครับราคาถูกแล้วก็โอ้โหแบบ โอ้เยอะแยะเลย นะครับเยอะแยะเลย มะนาวมะนาวแป้นก็มีนี่ มะขามยักษ์ก็มี ตรงนี้เป็นอันนี้เลยนะ นะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ ที่น่าสนใจนำมาปลูกนี่เขาเพิ่งเอามาใหม่ก็มีนะเพิ่งเอามาใหม่ยังไม่ได้จัดเข้าล็อก นะครับกำลังเอามาเพิ่มเยอะเลย นะ มะม่วงนี่โอ้ยนี่ทองดำก็มี นะครับ
ตกใจเลย
อันนั้นแอปเปิลนะพันธุ์แอปเปิลนะครับที่เป็นลูกลูกกลมๆใหญ่ๆอ่ะพันธุ์แอปเปิลนะครับนี่พันธุ์แอปเปิลลูกใหญ่ๆอ่ะ นะครับมีหมดทุกทุกอย่าง นะ อันนี้อกล่องสีทองโอ้โห นะมีทุกอย่าง นะครับเวลาออกลูกมานี่สนุกกินเลยมะม่วงแรดก็มี นะแต่ผมอยากได้ผมอยากได้ฟ้าลั่น นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปถามเขาว่ามีป่ะนะ นะครับคือเอาไปปลูกก่อนช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้ปลูกแล้วจะดีเพราะว่ามันชุ่มน้ำแล้วมันจะนั่นเขียวเสวย นะ มีมีฟ้าลั่นไหมครับมะม่วง เนี่ยเหรอ ก้อนไหนครับ
แป้งสูง
เนี่ยเหรอ
ค่ะนี่
อ๋อนี่คือฟ้าลั่น
แปดสิบบาทต้นใหญ่มาก
อ๋อนี่ฟ้าลั่นครับนี่
ดูต้นสวยๆเลยแปดสิบ
นะ นี่
ไก่ก็สงสัยต้องเอาเบี้ยไปปลูก
ปลูกปีนี้ปีหน้าได้กินเลยค่ะ
อืม ปลูกปีนี้ปีหน้าได้กินถ้าเราไม่อยู่ก็คือหมดต้นเลยนะฮะ นะ
มันต้องใช้ทุนเยอะนะ
ฮะ
ต้นใหญ่มันได้ทุนเยอะต้องเอาเบี้ยแล้วล่ะ
เหรอ อืม โอ้แพง นะครับอ่า
ร้อย หกร้อยต้นนะ หกร้อยต้น จากว่ามันจะมีหนึ่งร้อยต้น
เยอะนะครับ พา เอฟ ซี ดูเขียวเสวยก็มี นะครับเดี๋ยวเราค่อยทยอยมาดูคือถ้าเราเอาหลายๆอย่างให้เขาไปส่งได้นะให้เขาไปส่งได้ นะครับแต่ว่าวันนี้น้องมนต์มาดูก่อนนะดูดูรายละเอียดก่อนว่าจะอะไรยังไง นะครับ แต่หลักๆต้นโมกอันนี้ต้นหลิว นี่ต้นหลิวนี่สวยงามแน่ไปปลูกตรงริมคลองนี่ต้นหลิวนี่ นะไปปลูกตรงหัวมุมคลองไส้ไก่นี่แล้วเอียงลำต้นไปหน่อยมันจะสวยงามเลย นะครับต้นหลิวนี่สวยงาม นะครับยิ่งที่เป็นน้ำชุ่มๆด้วยช่ำน้ำด้วยนะโอ้โหต้นหลิวชอบเลย ที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่งนะซื้อปากนี่ไปต้นหลิวเนี่ย นะครับ ต้นหลิวผมก็ชอบนะต้นหลิวมันได้บรรยากาศ อันนี้ต้นต้นอันนี้ที่เขาเอาไปปลูกเอ่อไล่ยุงนี่ นะ ปลูกไล่ยุงนี่โอ้โหแบบนั่นมากเลย นะครับเราปลูกไปเรื่อยๆหลายๆปีมันก็จะโตไปโตไปเรื่อยๆนะครับนะมันก็จะงาม พา เอฟ ซี มามายืนดูแล้วก็มาชมบรรยากาศ ตรงนี้เลย นะครับ เราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้อันนี้กันเท่าไหร่นะก็พา เอฟ ซี มาเยี่ยมมาชมมาดูกัน นะครับมาเยี่ยมมาชมมาดูกับบรรยากาศ เอ่อ ที่ที่สวน ต้นไม้เลย นะครับ เยอะแยะเยอะแยะไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ มีมีหมดเลย คือตรงเนี้ยเราเคยแวะมาครั้งหนึ่ง นะครับตรงนี้เราเคยแวะมาครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเราแวะมายังไม่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้นี่ต้นหูกระจง ไอ้ต้นที่ผมว่าเขาปลูกไล่ยุงเนี่ยต้นนี้อันนี้ต้นใหญ่มันอยู่นี่ อันนั้นต้นเล็กนะ นี่ต้นหูกระจง ร่มได้ร่มเงาแน่นอน นี่นี่ต้นใหญ่มันอยู่นี่ต้นที่บอกว่าเอาไปไล่ยุงนี่แบบนี้ นี่เอาไปปลูกไล่ยุงนะครับนะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
ค่ะสนสนหอม
จันหอม
สนหอม
อ๋อสนหอมนี่ครับสนหอมที่เขาเอาเอาไปเอาไปไล่ยุงน่ะดี สนหอม
ต้นหอมเหรอ
เออที่ปลูก
ทำไมต้นหลิวจังอ่ะ
ต้นหลิวอยู่นู่นนู่นต้นหลิวนู่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หลิวที่เราเอาไปปลูกตรงนู้นที่เราซื้อไปวันนั้นน่ะ
นี่ไงค่ะจะเป็น
นะอันนี้มีดอกไหม
อันนี้ต้นอะไรครับ
ไม่มีดอกค่ะ
มันเหมือนไอ้ผักเม็กเลย
อย่าบอกว่าต้นไม้นะ
คริสติน่า
อ๋อคริสติน่า
มัน กลิ่นมันเหมือนผักเม็กเลย
อ๋อคริสติน่านึกว่าคริสติน่าอากิล่า
ตอนนี้ต้นละยี่สิบห้าบาท
รวยเลย อืม
ที่จริงหนูขายสามห้านะแต่พี่ใช้เยอะหนูคิด
ห้าบาท
อันนี้เป็นต้นนี่ นะครับอันนี้เป็นต้นหูกระจง
ไม่มีดอกแต่มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้
นะ เป็นหูกระจง
ถ้าเป็นอย่างอื่น
อันนี้เป็นชาดัด ดัดเป็นรูปนะครับนี่
ชาดัดนี่เหรอเอาชาดัดไหม ชาดัดมาสามบาท คือชาชาดัดแต่ว่าพี่ต้องปลูกสลับกันไป
อันนี้หูกระจงด่าง หูกระจงด่างเนี่ย
ต้นละสามร้อย
อุ้ยถ้าหูกระจงด่างเนี่ยมันจะโตช้ากว่าหูกระจงเขียวนะ หูกระจงด่างนี่โตช้าแต่ถ้ามันออกมามันจะสวยเพราะว่ามันเป็นเห็นไหมครับเนี่ย
อย่างก็ยี่
อันนี้คือหูกระจงด่าง
ปลูกก็
นะครับ
หลายอย่างเลย
อันนี้หูกระจงด่าง ไอ้ตรงนี้หูกระจงเขียวเห็นไหมครับ มันจะคนละอย่างกันเลยนะกระจงด่างกับกระจงเขียวคนละอย่าง นะครับ สวนหอมอันนี้ต้นเล็ก นี่สวนหอมต้นเล็กนะครับนี่สวนหอมชื่อมันหลุดมาละ สวนหอมเนี่ยดีเอาไปปลูกรอบๆบ้านอ่ะมันจะได้ไล่ยุงไปในตัว อันนี้ก็สวนหอม อันนู้นต้นหลิวต้นหลิวเนี่ยไปปลูกริมคลองนะครับจะได้บรรยากาศแบบเมืองจีนเลยกุ้ยหลิน นะ ต้นหลิว
นางออกลูกสวยนะ
ต้องดูไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาไปจัดพื้นที่ตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วก็เอาลงไปทีเดียวเราจะได้ง่าย พาพาน้องมนต์มาดูก่อนนะครับมาดูว่าจะเอ่อประมาณต้นอะไร นะต้นอะไรชอบแบบไหนก็พาเขามาดูก่อนนะครับพามาดูแล้วเราค่อย เอ่อดูพื้นที่นะครับนะ ก็ปลูกไปเลี้ยงไปเรื่อยๆปลูกเลี้ยงเลี้ยงไปเดี๋ยวให้เขาแตกหน่อแตกก้านแตกระแหนงไปนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับเยอะมากทุเรียน นี่เขาเอามาใหม่นะครับนี่ทุเรียนโอ้โหเพียบเลย นะ ผลไม้เยอะไอ้ผักต้นไม้เยอะนี่หูกระจงด่างไอ้หูกระจงเขียวนี่ นะครับนี่กำลังแตกเลยเนี่ย กระจงนี่แตกไวถ้าดินดีๆนะดินดีๆน้ำดีๆเขาจะแตกไวเลย นะครับ พามาดูมาชมเลยนะครับ เอฟ ซี มามาได้นะครับนี่เส้น เอ่อคำตะกร้าเนี่ยที่จะไปคำตะกร้าเส้นหนองแวงนะครับหนองแวงคำตะกร้า นะครับ หนองแวงคำตะกร้าอยู่ซ้ายมือเลย เออวิ่งมาอยู่ขวามือถ้ามาจากคำตะกร้ามาหนองแวงเนี่ยก็จะนั่นเส้น เขาเรียกว่าพังโคนคำตะกร้านะครับนะหนองแวงคำตะกร้าก็ได้ นะอยู่ขวามือครับดอกไม้เยอะมาก อืม ราคาแบบมีหลายราคานะฮะแล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกสรรเลยว่าจะเอาแบบไหนนะเอาแบบไหนขนาดไหนต้นไหนไซส์ไหนแม้ก็ยูคาก็ยังมีนี่ เบี้ยยูคา ต้นน้อยนา นะครับ นี่ต้นเงาะโรงเรียน นะเงาะโรงเรียนก็มีครับ คือผลไม้มันที่นี่เขาเอามาลงนี่แบบครบเลยนะ มาจุดเดียวนี่คือครบเลยผลหมากรากไม้ เยอะแยะเยอะแยะ นะครับ เออ เอฟ ซี แบบชอบตัวไหนเลือกตัวไหนนี่อันนั้นได้เลย นะครับ ราคาก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ มะคงมะขามมะม่วงนี่เอามาใหม่นะที่ตั้งอยู่ข้างนอกนี่คือเอามาใหม่ยังไม่ได้จัดเข้าล็อก ยังไม่ได้จัดเข้าล็อก โอ้ยเยอะอันนี้ลูกพับก็มี นี่ ต้นลูกพับนะครับนี่ต้นลูกพับ นะครับต้นลูกพับก็มีโอ้โห อ๋อ อีกหน่อยเขาจะบอกว่าซื้อต้นไม้แถมเสาไฟฟ้าด้วยนะถ้าเอาไปได้ นะครับ นู่นเขารอคุยกันอยู่นะครับรอคุยกันอยู่ นะ ก็พาน้องมนต์มาดูไว้ก่อนนะครับคือพาน้องมนต์มาดูแล้วก็มาสอบถามราคาก่อนว่ามันเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ไปรังวัดว่าเออมันวัดวัดแล้วมันใช้กี่ต้นอะไรเงี้ย นะครับเราจะไม่เพราะว่าเราจะปลูกแค่เพราะว่าถ้าเอาไปเยอะเราจะไม่มีเวลาดูแลนะครับต้นไม้ต้องมีคนดูแล นะถ้าไม่ดูแลอันนี้ก็เป็นบัวที่จะเอาไปลงเห็นไหมครับ นี่ดอกบัว นะสีสีชมพูสีม่วงนี่เอาไปทิ้งลงสระนี่ตุ้มเดียวนี่ โอ้โห สวยงาม นะ มีบัวไปลงนี่สวยงามเลย นะครับ แต่ก็ต้องเดินปั๊มนะครับระบบปั๊มน้ำหมุนเวียนอีก นะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับนะใครสนใจแวะมาดูได้เลยเยอะแยะนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูกันต่อไปรายละเอียดเพิ่มขึ้นเติมไปยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมนชัยชาแนลขอบพระคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ